Zero Report สรุปข่าวที่คัดกรองมาอย่างดีเพื่อคุณ วิเคราะห์เพิ่มเติมโดย AlfaZero เปิดแล้ววันนี้พร้อมเสิร์ฟความสดชื่นโคโค่วอล์กสาขาปั๊มบางจากเกษตรนวมินทร์แวะมาลองน้ำมะพร้าวปั่นเย็นๆกันได้เลย มีส่งเดลิเวอรี่ด้วยนะ เพียงแค่ค้นหาโคโค่วอล์กปั๊มบางจากเกษตรนวมินทร์ทางแอป Robinhood Line Man GrabFood Shopee Food อย่าลืมกดใช้โค้ดก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับ พบกับ Zero Report นะครับ สรุปข่าวประจำวันพฤหัสที่ 12 กันยายนนะครับ ก็เบรกทีมชาติใกล้จะจบหมดสิ้นไปแล้วนะครับ เรียบร้อยลงสนามไปครบแล้ว ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงการเดินทางกลับมาของนักเตะนะครับ หลายๆทีมชาติที่ไปรับใช้กัน ฝั่งอเมริกาใต้ก็จะเดินทางไกลหน่อยนะครับ อย่างกาดาโช ลิซานโด หรือว่าจะเป็นอูกาเต้นะครับ พวกนี้ก็จะเดินทางไกลนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะกลับมาสู่ แมนเชสเตอร์ เพื่อที่จะซ้อมแล้วก็เตรียมไปลงสนามแข่งนะครับ ที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันต่อไปนะครับ ซึ่งเสาร์นี้เนี่ยยูไนเต็ดเตะคู่แรกเลยนะครับ เที่ยงตรงเที่ยงครึ่งที่อังกฤษนะครับ 6:30 บ้านเราครับ เตะประเดิมเลยนะครับ หลังจากกลับมาจากทีมชาตินะครับ ทีนี้เนี่ยไปดูกันก่อนนะครับว่างานทีมชาติตอนนี้เนี่ย นักเตะยูไนเต็ดที่ ชุดเนี้ยที่ไปติดไปเล่นอยู่นี่ประมาณ 14-15 คนเนี่ยมีใครยังไงบ้าง แล้วใครกลับมาแล้วบ้างนะครับบรูโน่ ดาโล อีริกเซนนี่คือ 3 คนแรกที่น่าจะกลับมาตั้งแต่วัน 2 วันก่อนแล้ว เพราะว่า ลงเล่นตั้งแต่คืนวันจันทร์คืนวันอังคารนะครับ พวกนี้นี่เสร็จเร็วนะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยที่จะตามมาก็น่าจะเป็นโซนยุโรปอะครับ พวก แม็กควายเมนู เดลิกเซิร์กซี่นะครับ แล้วก็บายินดีที่เสร็จไปก่อนแล้วด้วยนะ บายินดีเสร็จมาก่อนพวกที่บอกเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าพวกเดลิกเซิร์กซี่แม็กควายโอนานาลงแข่งไปเมื่อคืนวันอังคารนะครับ วันพุธก็คงเริ่มเดินทางกลับมา ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหากับพวก นอกทวีปหน่อยครับ อามัด มาสตาอุย พวกนี้ไปเตะแอฟริกาใต้ก็จะเดินทางไกลกว่านิดนึงนะครับ รวมถึงที่บินข้ามโลกเลยนะครับ อีกแก๊งหนึ่งคือลิซานโด กานาโช อุกาเต้ที่บอกไปครับ นั่นไปเตะโซนอเมริกาใต้นะครับ ก็จะไกลเป็นพิเศษก็แถมเตะเสร็จช้าด้วยเพราะเวลา time zone มันช้า มันจะเตะเกือบเช้าวันพุธเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเตะเสร็จ เดินทางก็ต้องเดินทางกลับมาประมาณช่วงสายๆวันพุธบ้านเราครับ ป่านนี้ก็น่าจะถึงแล้วแหละก็ถึงแล้วไม่รู้จะพัก1วันวันพฤหัสแล้วค่อยซ้อมวันศุกร์หรือเปล่าหรือว่าฟิตจัดครับลงจะมาซ้อมเลยกานาโชนี่ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับนัดหลังนี่ไม่ได้ลงครับนัดที่2แต่ว่าลิซันโดกับ อูกาเต้นี่ลงไปนะครับก็ต่อเนื่องไปที่อูกาเต้เลยแล้วกันไหนๆก็พูดถึงอูกาเต้แล้วนะครับ เขาก็มีคำถามอยู่ครับว่าอูกาเต้เนี่ยฟิตพอไหมครับ ฟิตพอสำหรับที่จะลงนัด เซาท์แฮมป์ตันหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนย้ายมาเนี่ยอูกาเต้ยังไม่ได้เตะฤดูกาลนี้เลยสักนัดนะครับตอนที่ย้ายมาวัน deadline day ที่ตลาดปิดเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามนัด รวมถึงไออุ่นเครื่อง pre-season ด้วยครับเทนฮากเองก็เลยคงไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่า พอลงเล่นนัดแรกเป็นแดงเดือดด้วยถ้ายังแบบไม่ซ้อมยังไม่ได้เรียกจังหวะสนิมจับอยู่ดิเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับก็เลยยังไม่ได้ส่งลงเล่นรวมถึงมีข่าวลือด้วยแหละว่าจริงๆก็ยังไม่ทันลงทะเบียนด้วยก็คือไม่ได้เร่งที่จะใช้งานในนัดเจอแดงเดือดอยู่แล้วทีนี้เนี่ยพอไปเล่นให้ทีมชาติลงเล่นเป็นคนสุดท้ายทำไมมันมาช้าตลอดใช่ไหมอูกาเต้เหมือนที่ข่าวบอกเมื่อวานนะเป็น late game ตลอดนะครับก็ลงเล่นให้กับทีมชาติเป็นคนสุดท้ายเดินทางกลับมาเป็นคนสุดท้ายอีกครับทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าถ้ากลับมาวันนี้ถึงแมนเชสเตอร์พฤหัส จะซ้อมเลยหรือเปล่าก็ปกติก็ไม่น่านะเพราะว่า เขาลงเล่นไปคืนวันอังคารเดินทางวันพุธ พฤหัสก็น่าจะถึงแมนเชสเตอร์แล้วแหละจริงๆอาจจะถึงได้คืนวันพุธแหละทีนี้เนี่ยต้องดูว่าพฤหัสจะให้พักวันหนึ่งก่อนไหม jet lag หรือว่าจะซ้อมเลยครับแต่สำหรับทาง โค้ชของอุรุกวัยครับบีเอซ่าครับไม่ห่วงครับฟิตไม่ฟิตนะครับนัดแรกให้ลงล่อไป 60-70 นาทีครับนัดนี้ให้ลง 90 นาทีเลยนะครับผลงานนี่ยอดเยี่ยมนะครับสัมผัสบอล 57 ครั้งจ่ายบอลสำเร็จนัดนี้จ่ายเปอร์เซ็นต์ตกลงไปเยอะพอสมควรนะจ่ายเสียเยอะเหลือ 83 นะครับแต่ว่าเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ได้ถึง 3 ครั้งนะครับพยายาม 3 ครั้งผ่านหมดทั้ง 3 ครั้งนะครับ เข้าแย่งบอลคือ tackle นะครับเข้าสกัดสำเร็จ 4 ครั้งตัดบอลนะครับตัดลูกจ่ายอ่านเกมแล้วเนี่ยที่ผมบอกอ่ะเขาเป็นสไตล์เข้าบอลเร็วเข้าตัดบอลเร็วอ่ะเป็นสไตล์แบบ Dynamic Entry เลยนะครับเป็นDynamic Engine เดีย เป็นสไตล์พลังงานเยอะนะครับไม่ได้เป็นสไตล์แบบรอซ้อนนะเข้าบอลเร็วตลอดนะครับแย่งเท่ากับนัดนี้เนี่ยเอาบอลกลับมาได้คือ7ครั้งเลยนะครับทั้งแย่งบอลทั้งตัดบอลนะครับแล้วก็ชนะกันนี่ครับอย่างที่บอกดวลภาคพื้นดินชนะรวมกันคือ7ครั้งเลยนะครับจาก11ครั้งนะครับก็อันนี้เป็นผลงานของอูกาเต้ที่ เรียกได้ว่ามันก็เป็นเกมทีมชาติก็เหมือนเป็นเกมเรียกจังหวะเรียกความฟิตให้เขาด้วยนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวมารอดูครับว่าความฟิตจะถึงระดับไหนเทนฮากน่าจะเอาติดรอบเนี้ยน่าจะเอาติดทีมไปด้วยแล้วนะ คงไม่ตัดชื่อหรอกครั้งนี้ก็คงให้เดินทางไปเซาท์แฮมป์ตันด้วยเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะ ส่งเป็นชื่อตัวจริงนี่ผมว่าอาจจะยังค่อนข้างยากนะเทนฮากก็คงระวังตัวนิดนึงนะครับอาจจะเก็บไว้เป็นสำรองเราให้ลงไปเรียกจังหวะสัก 20-30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยตอนท้ายเกมไม่ว่าสกอร์จะเป็นยังไงหรือจะเปลี่ยนแทนใครก็ตามนะครับผมว่าอาจจะเป็นเริ่มต้นด้วยจากประมาณอย่างนี้ก่อนสำหรับทางอูกาเต้นะครับเดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าเทนฮากจะเอาติดทีมไปไหมก็ เราก็จะใช้งานยังไงในนัดนี้ที่ความฟิตยังไม่เต็มถังนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปครับอันนี้เดือดเลยครับ เป็นหัวข้อพาดหัวของวันนี้เลยนะครับ ทางเทนฮากเนี่ย เป็นยังไงครับมาดูกันนะครับเพราะว่า จริงๆมันเป็นสัมภาษณ์ชุดเดียวกันกับที่คริสเตียโนโรนัลโดเพิ่งพูดไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับว่าเขาเปิดเผยความในใจว่ายังรักยูไนเต็ดอยู่มิเสื่อมคลายนะครับไม่ว่าจะยังไงเขาก็มียูไนเต็ดอยู่ในหัวใจเสมอนะครับถึงแม้ตอนที่จบกันล่าสุดจะจบไม่ค่อยสวยก็เถอะเพราะว่ามีปัญหากับเทนฮากหรือว่าทางทีมงานอะไรก็ตามเนี่ย ทีนี้เนี่ย แล้วก็ที่ไอ้คริสเตียโนไปสัมภาษณ์ด้วยแหละเนาะบอกว่าอะไรนะไปสัมภาษณ์กับมอตีตามมอร์แกนน่ะ เละโซยกันเละเลยครับเมื่อ2ปีที่แล้วตอนนี้ก็move on ทางคริสเตียโนก็แยกย้ายไปอยู่ที่ซาอุดีอาระเบียนะครับไปเดินหน้ายิงทำสถิติต่อทีนี้เนี่ยรอบนี้เขากลับมานะครับมาสัมภาษณ์ไม่ใช่กับมอร์แกนแล้วนะถ้าสัมภาษณ์กับมอร์แกนอีกทีนี่มอร์แกนบอกผมสบายเลยครับหวานเจี๊ยบได้ยอดวิวเพียบครับคราวนี้แจกยอดวิวให้เพื่อนบ้างครับเพราะว่าจริงๆคริสเตียโนเองก็เห็นว่าเปิดช่อง YouTube อะไรแล้วใช่ไหมทีนี้แกไปออกช่อง 5 UK นะครับซึ่งเป็นของใครไม่ไปไม่ได้ครับเบอร์ 5 ในตำนานอีกคนหนึ่งครับ ทางลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนซี้กับคริสเตียโนสมัยค้าแข้งด้วยทางคริสเตียโนเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่า คราวนี้จริงๆบทสัมภาษณ์ตัวเต็มมันจะออกประมาณวันนี้แหละเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้ที่เขาตัดไฮไลท์มาก่อนนะตัดไฮไลท์ให้มาเป็นน้ำจิ้มนะครับห้ามสะกดผิดนะจิ้มไม้โทนะครับเป็นน้ำจิ้มมาก่อนว่า มีท่อนที่พูดถึงเอริกเทนฮากแต่เดี๋ยวพอตัวเต็มออกมามันจะ soft กว่านี้เชื่อดิปกติโดยหรือมันจะหนักกว่าเดิมมันก็ไม่รู้นะแต่โดยปกติถ้าตัวเต็มออกมามันจะอ๋อไม่โหดเท่าตอนตัดเพราะว่าตอนตัดนี่มันจะทำให้ดูหวือหวานะครับแต่ตอนตัวเต็มมันจะมีพูด context หรือบริบทอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะดู soft ลงแต่ทีนี้เนี่ยเอาเท่าที่เขาตัดมาครับฮือฮาครับ ทางคริสเตียโน่พูดอยู่ 2-3 ประโยคเองครับถึงเทนฮากนี่เป็นเรื่องเลยครับพาดหัวกันทั่วอังกฤษเลยนะครับซึ่งตัวคริสเตียโน่เนี่ยได้พูดถึงนะครับบอกว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยจำเป็นต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างหรือ rebuild เนี่ยใช้คำว่า rebuild ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะนี่คือความเห็นของตัวคริสเตียโน่นะครับตัว ตัวคริสเตียโน่เนี่ยไป พูดถึงคำคำหนึ่งที่เทนฮากเคยพูดนะว่าตัวเขาไอ้ยูไนเต็ดไม่สามารถแข่งขันเพื่อจะเอาชนะแชมเปี้ยนลีกคือยังไม่ใช่คู่แข่งอะที่แบบ จะสู้เพื่อเอาแชมเปี้ยนลีกหรือแชมป์ลีกได้นะครับตัวไอ้คริสเตียโน่ที่มันเป็นไอ้คนที่หิวกระหายชัยชนะอยู่ตลอดอะไม่ว่าจะสู้ได้ไม่ได้แกก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้และพยายามอะจนถึงที่สุดอะต่อยจนถ้าเรียกว่าเป็นนักมวยคือโดนต่อยจนตาบวมก็ไม่ยอมล้มนะครับอย่างน้อยก็ต้องเอาให้จบยกแล้วก็ไปโดนแพ้คะแนนนะตัวคริสเตียโน่เนี่ยเพราะอย่างที่ใครตามคริสเตียโน่มาตั้งแต่เด็กก็จะรู้นะครับรุ่นผมเนี่ยเห็นคริสเตียโน่สมัยเป็นปีกจอมสับอะ เลี้ยงไปสับไปสับมาไม่สำเร็จโดนเตะคว่ำตลอดแต่ความมุ่งมั่นในการซ้อมความไม่ยอมแพ้ของแกเนี่ยมันถึงเป็น character ของแกที่ว่าสามารถสร้างตำนานบทหนึ่งของวงการฟุตไอ้ลูกหนังได้เนี่ยเพิ่งยิง900ไปมันหมาดจะมีสักกี่คนถ้ามันแบบไม่ใช่คนที่แบบมีความพยายามมีจิตใจผมบอกเลยนะมันเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ผมเห็นว่าสามารถ อีโวจนเกินระดับตัวเองได้ขนาดนี้มันต้องแบบเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆนะครับ เพราะว่าตอนที่เป็นปีกจอมสับมันเป็นแบบไม่ใช่สายพันธุ์กองหน้าไอ้ไม่ใช่สายพันธุ์ตัวถล่มประตูเลยนะครับเป็นปีกจอมสับจอลีลาเหมือนแบบเป็นตัวแบบพวกที่คอยสร้างความบุหวาริมเส้นคอยเปิดบอลมียิงดีบ้างเสียบ้างแต่แกไปอีโวจนเพิ่มสัญชาตญาณตัวเองเพิ่มพละกำลังเพิ่ม jumping ตัวเองได้เนี่ยคือเหนือมนุษย์นะครับทางคริสเตียโน่อ่ะก็เอาเป็นว่าคือเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้แล้วทีเนี้ยเขาก็พูดขึ้นมาว่าที่เทนฮากเคยพูดไว้ว่าไม่สามารถแข่งขันเพื่อเอาชนะแชมป์ลีกและแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ยทาง จริงๆก็เข้าใจว่าคริสเตียโน่คงไม่พอใจคำคำนี้อยู่แหละแกก็บอกนะครับว่าโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคุณไม่สามารถพูดออกมาก็คือพูดคล้ายๆว่ายอมอ่ะอย่าไปจำยอมนะครับทางคริสเตียโน่บอกโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคุณไม่สามารถพูดออกมาว่าจะไม่ต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์ลีกหรือแชมเปี้ยนลีกได้หรอกนะ คุณต้องพูดว่าถึงแม้เราจะแบบไม่มีศักยภาพแต่เราจะต้องพยายาม เราจะพยายามแล้วเราต้องพยายามเนี่ยคือเขาเป็นคนมันพูดสะท้อนถึง character เขาเลยนะครับว่าเป็นคนที่แบบมี winning เขาเรียกนะ winner winning mentality อ่ะ win แบบเป็น monster แบบเป็นคนหิวกระหายชัยชนะแกถึงมักจะเห็นภาพไหมครับว่า ทำไมคริสเตียโน่เวลาแพ้หรือเวลาอะไรไม่เป็นดังใจอ่ะแกจะหัวเสียมากแล้วจะดูเหมือนเป็นเด็กงองแงครับเพราะว่ามันเป็นคนที่แบบแม่งยึดติดกับชัยชนะมากนะครับมันก็เลยจะมีออกลูกอย่างนี้บ้างนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับสุดท้ายประวัติศาสตร์มันก็จดจำไว้ว่าที่แกมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะความบ้าของแกเนี่ยแหละครับ นอกจากนี้นะครับยังไม่พอครับแกยังพูดถึงอดีตเพื่อนรักรักไหมเนี่ยเพราะจริงๆจริงๆเองก็ตีทะเลาะกันก่อนที่จะแยกจากนะตอนสมัยค้าแข้งนะครับตัวคริสเตียโน่ยังพูดถึงเรื่องของเทนฮากกับรุดอีกคือเทนฮากบอกกูอุตส่าห์เอารุดเข้ามาเองยังจะมา ยุแยงอะไรนะครับคริสเตียโน่บอกว่าหากเทนฮากฟังรุดบ้างนะครับบางทีก็อาจจะช่วยเทนฮากได้นะครับ เพราะว่าตัวคริสเตียโน่เองคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวรุดนั้นนะรู้จักสโมสรแล้วก็สโมสรก็ควรรับฟังคนที่อยู่ที่นั่นนะครับ ก็คือหมายถึงว่ารับฟังรุดนี่แหละ ทางคริสเตียโน่คือที่สัมภาษณ์กับลีโอก็ยังบอกว่าเอ้ยทั้งนายอ่ะตัวนายคือกับลีโอทั้งคีนสโคแกรี่ไม่ว่าใครก็ตามหรือเซอร์อะไรก็ตามเนี่ยไม่สามารถสร้างสโมสรหรือ rebuild ขึ้นมาใหม่ได้โดยที่ไม่มีความรู้นะดังนั้นเนี่ยไม่มีใครที่ทำงานแต่ในออฟฟิศต้องมีเป็นพวกที่ทำงานอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยนะครับคนที่จะเข้าใจ 99% ของคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับในห้องแต่งตัวเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าวิธีจัดการกับนักเตะยังไงนี่ที่มันจะ มีปัญหาที่ว่าทำไมเทนฮากมีปัญหากับพวกซูเปอร์สตาร์เยอะอย่างเงี้ยคุมไม่อยู่นะครับจะชอบอาจจะถนัดกับพวกนักเตะที่ไม่มีชื่อเสียงมากกว่าเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเฮ้ยซุปตานี่โดนเทนฮาก อัปเปหิออกไปหมดนะครับ ทางเนี่ยเทนฮากเอ้ยทางคริสเตียโน่เขาบอกว่าเขารู้ว่าจะจัดการกับนักเตะยังไงนี่คือสิ่งที่คนเข้าใจแล้วก็คือมีเขาเรียกอะไรเทนฮากเนี่ยตามที่ทุกคนบอกกันมาครับที่มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ว่า เทนฮากกับมิเชลฟานเดอร์คาร์กเนี่ยฟานเดอร์คาร์กที่ออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นคนประเภทแข็งอ่ะ แข็งแล้วมันไม่มีบท good cop bad cop อ่ะ มันไม่มีคนที่แบบมีความเป็นแบบเป็นแบบเป็นกันเองหรืออะไรกับนักเตะนะครับพอมันเป็นคนที่ตึงตลอดเนี่ยมันก็เลยจะมีปัญหากับนักเตะบ่อยนะครับซึ่งตัวคริสเตียโน่เองก็บอกว่าผมเชื่อว่ารุดจะช่วยได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนในสโมสรเขารู้จักสโมสรคืออีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เทนฮากพูดไปที่คริสเตียโน่บอกอะว่า คนของยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรพูดมันอาจจะแบบเอ้ยพูดกันภายในนะแต่ไม่ควรพูดอย่างนั้นออกสื่ออะไรประมาณนั้นอะที่เข้าใจว่าคริสเตียโน่คงจะสื่อสารอย่างนั้นนะครับว่าเฮ้ยคุณต้องแบบเมื่อคุณเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องอย่าไปยอมอย่าไป เขาเรียกไงนะอย่าไปจำยอมออกสื่อดิประมาณนี้นะครับ ทางคริสเตียโน่บอกว่าผมเชื่อว่ารุดจะช่วยได้เพราะเขาเป็นคนในสโมสรรู้จักสโมสรรู้จักแฟนๆแล้วถ้าทางเทนฮากรับฟังเขาเนี่ยคิดว่าเขาจะพัฒนาสโมสรขึ้นมาได้ก็อันนี้เป็นเรื่องราวนะครับระหว่างเทนฮากรุดนะครับ นัวเนียกันไปหมดนะครับไม่รู้ว่าจริงๆคือไอ้รุดนี่ รออะไรอยู่หรือเปล่าครับไอ้คริสเตียโน่นี่ อะไรนะ ปั่นเลยปั่นนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับเขาเรียกอะไรเสียมไม่ใช่ปั่นดิเสียมนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับมาที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับยูไนเต็ดยังเดินหน้านะครับเอเนออสเนี่ยวันนี้ข่าวแน่นนิดนึงนะครับพอเบรกทีมชาติหมดเห็นไหมพอทีมชาติเริ่มเลิกเตะครับ ความแน่นของข่าวก็จะกลับมานะครับ ข่าววันนี้มีอีกเรื่องนะครับ Ineos เนี่ยสนใจที่จะเสริมฝ่ายหาสปอนเซอร์นะครับแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับ จะเล็งเป็นที่มาร์คอาร์มสตรองนะครับซึ่งมาร์คอาร์มสตรองนี่เป็นใครมาจากไหนครับเขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องกลยุทธ์การเงินแล้วก็ เป็น finance strategy เลยนะแล้วก็เป็นฝ่ายที่ดูแลเรื่องของการหารายได้ก็คือหาสปอนเซอร์หรือหารายได้ในแบบพวก commercial อะไรต่างๆเป็นนักวางแผนเรื่องของการหารายได้ไม่ใช่อาจจะฟังดูคล้ายๆเอสคล้ายๆไออาร์โนนะแต่ไม่ใช่นะครับก็คือคนนี้เนี่ยเป็นโปรไฟล์คือประสบการณ์เดี๋ยวต้องให้อ่านโปรไฟล์ให้ฟังนะครับประสบการณ์ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเขาอยู่สายตรงเรื่องของการหาสปอนเซอร์เลยนะครับ อยู่ในวงการแล้วเป็นสปอนเซอร์ในพวกวงการกีฬาด้วยนะไม่ใช่แบบสปอนเซอร์วงการอื่นนะเป็นสปอนเซอร์วงการกีฬามาอย่างยาวนานนะครับซึ่งอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาต้องมี connection อย่างรู้จักแบบ ไอ้คนสำคัญของแบรนด์ผู้บริหารแบรนด์หรือจะรู้จักกับเอเจนซี่เจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรครับเขาเคยทำงานระดับ NFL นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยจาก NFL นี้ยังไปทำที่ NBA ด้วยนะครับก็คือโอ้โหเป็นสองไอ เขาเรียกอะไรเป็นสองกีฬาสองสถาบันกีฬาที่แบบเงินสะพัดที่สุดแล้วนะครับยังไม่แค่นั้นนะครับคือตัวปารีสก็ไปดึงตัวมาใช่ไหมครับมาทำงานให้แล้วรายได้ปีล่าสุดของปารีสที่เป็นงานฝั่งของแกโดยตรงเนี่ย ได้ถึง807ล้านยูโรนะครับนี่มันรวมๆเท่าไหร่อ่ะโอ้โห807ล้านยูโรผมว่า700กว่าล้านปอนด์ป่ะอ่ะเดี๋ยวกดแป๊บหนึ่ง807ล้านยูโรนะครับเยอะนะครับไม่น้อยนะครับเผลอๆเยอะกว่ายูไนเต็ดอีกวะเนี่ย681เอาก็คือใกล้เคียงกับยูไนเต็ดนะครับ807ล้านยูโรเนี่ยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเป็นสปอนเซอร์เกือบครึ่งนะครับหาสปอนเซอร์มาได้372ล้านยูโรก็คือโปรไฟล์เรื่องของการทำงานเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะครับทีนี้นี่ก็ต้องมารอดูกันนะครับ Ineos เขามีโปรเจกต์ใหญ่รออยู่เยอะนะทั้งไอการหาสปอนเซอร์เพิ่มเติมการอะไรการไอโปรเจกต์การปรับปรุงสนามแล้วยังไม่ใช่แค่แบบสปอนเซอร์ในสนามนะครับมันยังมีโปรไอพอไอสนามปรับปรุงเป็น 100,000 เนี่ย โอ้โหจะทำให้ eyeball เพิ่มขึ้นเพียบเลยนะครับ eyeball นี่ก็คือเป็นภาษาเอเจนซี่นะว่าคนจะเห็นโฆษณาของเขาเท่าไหร่ เนี่ย eyeball เพิ่มขึ้นเพียบยังไม่พอนะครับจริงๆคือเนื่องจากไอตัวตามาร์กเนี่ยถนัดเรื่อง commercial ด้วยนอกจากสปอนเซอร์เนี่ย ก็ มีโอกาสที่จะไปเอี่ยวกับพวกไอการพัฒนาเศรษฐกิจรอบโอลด์แทรฟฟอร์ดอ่ะที่มันจะยะเพิ่ม complex เพิ่มย่านการค้าเพิ่มย่านแบบไอโรงละครเพิ่มย่านไอห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้มานะครับ ลงโรงแรมอสังหาอะไรพวกตรงนั้นน่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าได้ตัวมาก็อาจจะมาช่วยเรื่องของดีลพวก big brand บุ๊กอะไรต่างๆ มาลง megastore มาลงอะไรในนี้ไหมนะครับ มาลงแหล่งช้อปปิ้งลงอะไรเต็มที่เนี่ย ก็เป็นไปได้ที่จะทำให้เงินสะพัดในแมนเชสเตอร์ในย่านแทฟฟอร์ดเซ็นเตอร์นะครับ ก็วันนี้เนี่ยทิ้งท้ายไว้ด้วยที่ตา มาร์คเนี่ยนะครับมาร์คอาร์มสตรองเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า ทาง เอเนออสจะดึงตัวสำเร็จไหม เพราะว่าจริงๆก็คือทางชองโค้ดบองอย่างเงี้ยก็มี connection กับปารีสรวมถึงตัว เซอร์จิมเองก็มีสโมสรอยู่ในฝรั่งเศสนะครับ ก็น่าจะมีเส้นสายอะไรในการที่จะเราก็คงเคยเห็นผลงานกันมานะครับ อันนี้ก็เล่นของใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับปารีสนะครับ ก็ปารีสก็ปล่อยตัวมาเถอะ ยังไงคุณก็มีเงินพิเศษอยู่แล้วนี่ จะไปเอาคนหาเงินเก่งๆไว้เยอะแยะทำไมนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สามารถสนับสนุนเพจและช่อง AlfaZero ได้แล้ว ถ้าคุณมีสินค้าหรือร้านค้าต้องการให้เราโปรโมท ติดต่อได้ทาง Line @AlfaZero หรือสแกน QR Line ตามภาพได้เลยครับ